สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์หนิงอาจารย์นัทมาที่วัดโพรงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้เรามางานเทวาพุทธาภิเษกปู่ท้าวเวสสุวรรณโณกันค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ เช่นเคยครับ
ค่ะ
ขาดไม่ได้ยังไงก็งานไหนงานนั้นต้องมีอาจารย์นัทต้องมีอาจารย์หญิงนะครับเพราะว่าสายมูชอบจริงๆท้าวเวสสุวรรณนี่ถูกโฉลกกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณวัดโพรงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้เป็นวันสำคัญนะครับ เป็นวันพิธีพุทธาภิเษก
ค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองนะครับ องค์สีดำๆที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยวันนี้ก็มีการบวงสรวงทำพิธีการเบิกเนตรนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อีกสักพักหนึ่งก็จะถึงเวลาทำพิธีการเบิกเนตรกันนะครับ
ค่ะ มีพระอาจารย์เกจิชื่อดังมาจากอำเภอบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับวันนี้ก็ พระเกจิอาจารย์ท่าน มีเมตตานะครับท่านมาถึงที่นี่เลยนะครับ ก็มาให้ด้วยความเมตตาให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาได้เข้า ถึงกันอย่างสะดวกสบายเลยวันนี้ก็แหมผมอาจารย์นัทนี่ ท่านก็ใช้ไม้เท้าของท่านนะครับให้ท่านเคาะศีรษะเคาะหัวล่อไปหลายเปี้ยงเลยนะครับโอ้โหสะใจมากครับโดนกันไป 4-5 เปรี้ยงนี่แหมดีจริงๆขลังเลยนะครับขลังมากๆเลย วันนี้ผมอาจารย์นัทก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครอยากมีโชคมีลาภอยากถูกรางวัลที่หนึ่งอยากถูกรางวัลใหญ่มาที่วัดโพรงอากาศเลยครับ ท้าวเวสสุวรรณตอนนี้ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ครับทั้งหมดมี10ตนนะครับ
ก็ได้ข่าวว่าพี่น้องประชาชนมาขอพรกับปู่ท้าวเวสสุวรรณได้ข่าวว่าถูกหวยกันเยอะเลยนะ
10 ตน เมื่องวดที่แล้วนะครับเมื่องวดที่แล้วเมื่อต้นปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อต้นปี67นี่แหละครับก็ได้รางวัลใหญ่กันไปนะครับแหมวันนี้ผมอาจารย์นัทก็อยากได้รางวัลมั่งก็ติดตามมาอย่างเร็วเลยนะครับ ก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมเยือนสถานที่มาไหว้มาขอพรมากราบท้าวเวสสุวรรณช่วยลูกช่วยหลานหน่อยเถอะให้ลำบากยากจนให้มันพ้นไปสักทีเถอะ นะครับก็ช่วยให้ความลำบากยากจนนี้มันพ้นไปก็ขอให้รับแต่ความสุขความสำราญรับแต่ความร่ำรวยขอรางวัลที่หนึ่งนะครับอาจารย์นัทก็ไม่อยากได้อะไรมากมายครับท่านผู้ชมเอาแค่สัก20ใบก็พอครับ ถ้าอาจารย์นัทถูกรางวัลที่หนึ่งสัก20ใบนะครับท่านผู้ชมคนยากคนจนนี่มาหาอาจารย์นัทได้เลยครับช่วยหมด แต่ตอนนี้ก็ต่างคนต่างช่วยตัวกันเองก่อนนะครับเพราะว่าอาจารย์นัทก็ เป็นเพียงผู้เผยแผ่นะครับ
<chuckles> อาจารย์นัทยังไม่เคยถูก <chuckles> เพราะไม่ได้ซื้อหวย
ครับอาจารย์นัทก็ไม่เคยซื้อหวยเลยนะครับแต่ก็อยากถูกรางวัลที่หนึ่งพูดไปก็น่าขำดีเหมือนกันนะครับ ก็ได้แต่บอกอยู่ว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อไหร่จะได้ช่วยพี่น้องสาธุชนนะครับ
ค่ะ
คนที่ลำบากคนที่ยากจนเราจะได้แบ่งปันได้ช่วยเหลือกัน
มีคนยัดเยียดให้ก็ซื้อไปเถอะ <chuckles>
ครับก็ มาคิดไปทีมีเงินมากมายนะครับ เราก็แบ่งปันกันไปเถอะดีกว่านะครับเก็บไว้ก็เดี๋ยวปลวกจะกินนะครับก็ทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลช่วยเหลือกันไปนะครับ
ค่ะ
วันนี้พวกเราก็มีความยินดีกับทางวัดนะครับก็มานำเสนอเผยแผ่ลงสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชมนะครับเพราะว่าท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ วัดพระโอกาสนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับตอนนี้โหราก็เริ่มทำพิธีการนะครับก็อ่านองค์การแล้วนะครับ
ค่ะ มาขอพรกับปู่ท้าวเวสสุวรรณโณจะเป็นการค้าขายการทำมาหากินโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาหรือต้องการไอ้กิจการเรื่องรุ่งเรืองก็มาได้นะเนาะ
ได้ทุกอย่างเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยหรือว่านาตะกุเวนเนี่ยจริงๆแล้วนะชอบรับใช้คนนะชอบรับใช้มนุษย์มิฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นมนุษย์เนี่ย เราต้องรู้จักวิธีการนะครับเราต้องรู้จักวิธีการขอร้องให้ท่านช่วยนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมอาจารย์นัทเองเนี่ยเวลาเราจะขอให้ท่านช่วยเนี่ยผมก็มีวิธีนะครับเราก็มีวิธีของเราว่าทำยังไงที่จะให้ท่านช่วยสำเร็จเราก็ต้องกล่าวไปนะครับ มิฉะนั้นเพื่อนๆและท่านผู้ชมเนี่ยที่มีความลำบากมีหนี้มีสิน นะครับบางคนบอกมีหนี้สินเป็นล้านๆหลายๆล้านเลยนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจะหมดหนี้หมดสินเครียดนะครับ
ค่ะ
บางคนก็มีกินมีใช้มีเงินมีทองนะครับ ปีเปรมเลยบางคนก็ยากจนอดอยากนะครับแหมไม่มีอะไรพอดีกันเลยนะครับโลกมนุษย์เหล่านี้นะครับ มิฉะนั้นผมอาจารย์นัทอาจารย์หญิงขอเป็นแรงใจขอเป็นกำลังใจให้กับพวกท่านอย่าท้อนะครับ
ค่ะ
อย่าท้อเอาอย่างเรานี่เราไม่เคยท้อนะครับ
สู้ต่อไปเนาะ
อาจารย์นัทเนี่ยรวยที่สุดเลยนะครับท่านผู้ชมมีใครรู้บ้างอาจารย์นัทรวยที่สุดรวยน้ำใจครับ แต่รวยเงินรวยทองนี่ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาจารย์นัทเป็นคนที่มีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คนนะครับเห็นใครลำบากก็อยากจะช่วยนะครับเห็นวัดลำบากยากจนวัดไหนที่แลนแค้นก็พยายามจะนำเสนอและเผยแผ่ออกไปให้มีพี่น้องประชาชนที่ชอบทำบุญตามวัดจะได้เดินทางไปกันนะครับ
คือไม่ขออะไรมากขอแค่พอกินพอใช้พอประมาณพอเนาะ
ครับเพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับเราเกิดมาแล้วสร้างความดีสร้างบุญสร้างกุศลทำความดีซึ่งกันและกันไม่อิจฉาตาร้อนไม่สร้างความเดือดร้อนนะครับไม่ ทำสิ่งที่ผิดอบายมุขแค่นั้นแหละใช้ได้แล้วครับคนเรานะครับ
ค่ะ แค่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาถือว่าเป็นดีที่สุดเลย
ครับเราก็ ถือหลักศีลห้าประจำใจไว้เถอะนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ชีวิตเราไม่ตกต่ำแน่นอนเชื่อผมเถอะนะครับ เราก็อยากนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องดีๆสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆและพี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ
แต่ทุกท่านมาทำสังฆทานที่วัดโพรงอากาศมาทำได้เลยมาทุกวันได้เลย
ครับเพราะว่าวัดพระอากาศนี้เป็นอีกวัดหนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ
บุญทุกอย่างไม่มีถนนราคาเลยนะครับ
ค่ะ
ทำบุญถวายสังฆทาน บาท2บาท5บาท10บาท20บาทร้อยครึ่งร้อยแล้วแต่ศรัทธาเลยนะครับ หลวงพ่อท่านบอกเลยว่าบุญนี้ไม่มีราคา ทำแต่ศรัทธาของท่านนะครับ
ค่ะตามกำลังศรัทธา
แม่ ท่านพูดมานี่มันชื่นใจจริงๆเลยนะครับท่านพูดมาชื่นใจจริงๆท่านบอกเลยว่าการทำบุญเนี่ยมันขึ้นอยู่กับศรัทธาขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ มิฉะนั้นเรา
มีน้อยก็ทำได้
5บาทเราก็ทำถวายสังฆทานได้นะครับ10 บาทก็ทำได้20บาทก็ทำได้ทำเถอะนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ
ถ้ามีเวลาเดินทางมานะครับวัดโพรงอากาศหลวงพ่อสมชัยนะครับ
จ้ะอยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ครับก็เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ เพื่อนสนิทมิตรสหาย แล้วก็เพื่อนที่รักๆใคร่ๆกันที่ติดตามรายการของพวกเราอยู่ถ้ามีโอกาสนะครับก็มาทำบุญกันนะครับเราก็ขอเชิญชวนตอนนี้เราก็ วนเวียนกันอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับมหาราชทั้ง4นะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนที่มีความทุกข์มีความลำบากทำมาหากินก็ไม่ดีชีวิตก็ตกต่ำเจ็บๆป่วยๆแล่นแค้นกับชีวิตทุกข์ทรมานกับชีวิต ลองมาดูสักครั้งนะครับลองมาดูนะครับ มากราบไหว้มาขอพรมาวิงวอนกับ
มาขอพรกับปู่ท้าวเวสสุวรรณโณที่เป็นหน้าทอง
ท่านท้าวเวสสุวรรณ ครับ
เพิ่งมาใหม่เลย
ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองนี้ก็มา4ตนนะครับมาทั้งหมด4ตน
ค่ะ
แล้วก็สำหรับในวันนี้ก็จะมีรายการพิธีพุทธาภิเษกเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณ4ตนนี้เรียกว่าท้าวเวสสุวรรณหน้าทองนะครับ
ค่ะ
สำหรับใครที่ต้องการลงหน้าทองให้เป็นเมตตามหานิยมก็มากราบท้าวเวสสุวรรณหน้าทองนะครับถือว่าเป็นการลงหน้าทองไปในตัวนะครับ
ค่ะ
เราเชื่อเหลือเกินว่าด้วยความศรัทธาของพวกท่านเนี่ยสำเร็จแน่นอนนะครับ แต่ที่แน่ๆเองเนี่ยผมอาจารย์นัทเนี่ย ขนาดยังไม่ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกเบิกเนตรเลยนะครับ เราตั้งจิตอธิษฐานว่า วันนี้ก็ขอให้มีลูกศิษย์ลูกหาหรือมีคนที่เคารพนับถือเนี่ย โอนเงินมาช่วยเป็นค่าใช้จ่ายค่าเดินทางสนับสนุนรายการ พรหมวิหารสี่ นะครับแหมได้จริงๆเลยครับอธิษฐานปั๊บมาปั๊บเลยนะครับ ก็โอนมาให้ 10,000 บาทตรงนี้แหมชื่นใจนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ใจบุญที่มีจิตศรัทธากับพวกเรานะครับ ครับท่านที่มีจิตศรัทธากับพวกเรานี้ก็ ขอให้ท่านมีความสุขมีความเจริญนะครับท่านบอกว่าอยากร่วมบุญกับพวกเรานะครับท่านก็โอนเงินเป็นปัจจัยมาให้นะครับเป็นค่าน้ำมันค่าเดินทางไปทำบุญไหว้พระค่าดอกไม้ธูปเทียนทองไปไหว้พระตามวัดแต่ละวัดนะครับคือก่อนที่เราจะถ่ายทำเนี่ยเราต้องไป จุดธูปจุดเทียนบูชาไหว้พระเป็นการขอขมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วเราจึงถ่ายทำนำเสนอเพื่อเผยแผ่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องทำกันแบบนี้ทุกวันไม่ใช่ว่าเราอยู่ๆเราจะไปถ่ายเลยไม่ได้นะครับเราต้องไปเคารพสถานที่ให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอาจารย์นัท
ไปทำบุญให้เรียบร้อยไปทำสังฆทานให้เรียบร้อย
ก็ ครับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชม มาดูมาชมมาได้เก็บความรู้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการอยากไปขอโชคขอลาภกับท่านท้าวเวสสุวรรณโณ ก็ขอให้ท่านทำขันธ์ห้าเอาไปนะครับ การทำขันธ์ห้าไปนั้นหมายความว่า ทำขันธ์ห้าไปขอขมานะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดอาจจะผิดบ้างถูกบ้างเจตนาบ้างไม่เจตนาบ้างนะครับ
ขันธ์ห้ามันมีหลายอย่างเปิดโชคเปิดลาภก็ได้
ก็ทำไปนะครับอย่างน้อยๆก็ขอให้มีขันธ์ห้าไปและเดี๋ยวท่านจะได้ดีเองนะครับวันนี้ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็ตั้งใจมาที่นี่นะครับเพราะว่าวัดโพรงอากาศพวกเรานี้มีความศรัทธาที่นี่มากนะครับเราชอบมาทำบุญไหว้พระที่นี่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าสถานที่ของวัดร่มรื่นมีต้นไม้สวยงามนะครับมีบ่อปลาแล้วก็มีพระมหาเจดีย์โบสถ์นะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อทันใจสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามชมพวกเราอยู่ในขณะนี้ถ้ายังไม่มีโอกาสมาก็ติดตามทางคลิปของเราได้เลยนะครับ
แล้วก็มีหลวงพ่อสมชายที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ ในปัจจุบันตอนนี้นะครับเท่าที่พวกเรารู้นะครับ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อแจ๋นะครับ ก็ยังมีอีก2รูปเท่านั้นเองสุดท้ายแล้วนะครับคือหลวงพ่อสมชายวัดโพรงอากาศ แล้วก็หลวงพ่อพระอาจารย์ทอกอยู่วัดบางตุจิกอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ค่ะ
2รูปสุดท้ายแล้วนะครับที่เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อแจ๋นะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ ชอบท่องเที่ยวไปตามวัดก็ดูในคลิปของเรานะครับติดตามเข้าไปที่ช่องได้เลยนะครับ
ค่ะ ช่อง Nasiri Temple ค่ะ
ครับติดตามเข้าไปเลยครับก็มีวัด เยอะแยะมากมายเลยครับถึง500กว่าวัดแล้วนะครับ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับก็ติดตามนะครับเพราะว่าเราก็นำเสนอเกี่ยวกับสถานที่ของวัดเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนาเพื่อเป็นการบำรุงวัดอนุรักษ์พระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบไปนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ มีพี่น้องสาธุชนที่มีความศรัทธาที่สถานที่ตรงนี้นะครับก็มากันเยอะเลยนะครับ ขณะนี้ก็ดูได้เลยว่าตามรายชื่อนะครับ ตามรายชื่อที่มีเข้ามาเนี่ย1,000 กว่าคนแล้วนะครับ
น่าจะเป็นประมาณ 2,000 คนได้
ก็กว่าจะถึงช่วงบ่ายนี่เรากะได้เลยว่าหลักหมื่นขึ้นแน่นอนนะครับหลักหมื่นขึ้นแน่นอนเพราะว่าวันนี้มีท่านพระเกจิอาจารย์ที่เดินทางมาจากอำเภอเดิมบางนางบวชของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ค่ะ
ก็มาร่วมพิธีการ
ค่ะ
ปลุกเสกนะครับ
มาเจิมลายมือ
แล้วก็มาเบิกเนตรท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวท่านพระอาจารย์ก็จะได้เริ่มพิธีการเอาละครับสำหรับช่วงนี้ พระอาจารย์ก็ จะทำพิธีการ ปลุกเสกเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับ นี่แหละครับรูปนี้นะครับเป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านการเจิมลายมือเจิมมือนะครับ
ค่ะแล้วท่านก็มีแต่เมตตาด้วย มีความเมตตาสูง
แหมวันนี้ผมอาจารย์นัทนี่แหมรู้สึกภูมิใจมากเลยท่านมีเมตตานะครับ ไม้ตะกะเท้าซัดสัก 4-5 เปรียงนะครับแหมรู้สึกสบายใจได้เงิน10,000เลยนะครับวันนี้ โชคดีจริงๆนะครับก็มีผู้สนับสนุนค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายให้กับพวกเราก็ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องไปขอเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับแต่ท่านมีเจตนาเอ่ยมาเองเลยนะครับที่จะช่วย พอท่านเห็นพวกเราถ่ายตามวัดไปเผยแผ่ตามวัดท่านก็เลยอยากทำบุญกับพวกเรา นะครับเราเป็นสะพานบุญนะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับแหมพูดไปพูดมา <laughs> จะเริ่มพูดผิดนะครับ รู้สึกว่ามันตื่นเต้นที่เจอพระเกจิอาจารย์ที่มีเมตตากับเรานะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับเพื่อนๆก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับขอให้มีโชคมีลาภถูกรางวัลที่1กันเยอะๆนะครับถูกรางวัลที่1กันเยอะๆแต่ที่แน่ๆเลยนะงวดเนี้ยนะครับงวดเนี้ยยังไงก็ออกแน่นอนเราเห็นไว้แล้วละครับ เราเห็นไว้แล้วด้านหลังท้าวเวสสุวรรณเนี่ย43นะครับ แต่จะออกหรือไม่ออกเราก็ไม่รู้นะครับยังไงก็เดี๋ยวถึงเวลาออกแล้วเดี๋ยวก็รู้กันเองนะครับ สำหรับงวดนี้ก็เป็นของเดือนกุมภาพันธ์นะครับงวดวันที่16เดือนกุมภาพันธ์ยังไงถ้า ใครมีโชคมีลาภก็ลองไปเสี่ยงกันดูนะครับจะทันหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเพราะว่าระยะมันสั้นเดี๋ยวก็จะใกล้วันออกแล้ว
เพราะว่าบวงสรวงวันที่15
ครับ เพราะว่า เราถ่ายทำคลิปนี้เมื่อวันที่15นะครับ
ค่ะ
ก็แล้วแต่โชคลาภนะครับแต่ใครดูทันวันที่15วันที่16ก็คงจะโดนกันหรือไม่โดนเราก็ไม่แน่ใจก็เสี่ยงกันดูแล้วกันนะครับ ยังไงก็เราเห็นมาแล้ว43นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็อย่าถือว่าเป็นการมัวเมางมงายเลยครับเพื่อนๆมันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าคนส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็อยากมีโชคมีลาภกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ยาวพอสมควรนะครับใช้เวลาโดยประมาณถึง 15-16 นาทีเลยนะครับก็ดูกันให้เต็มอิ่มเลยนะครับ ครับวันนี้ พระเกจิอาจารย์ท่านมีเมตตานะครับ ท่านก็มาพุทธาภิเษกให้เกิดความเข้มขลัง ใครมาน้อมสักการะบูชากับท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็จะได้ปลอดภัยแคล้วคลาด การทำมาหากินของท่านก็จะได้เจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็สมความปรารถนานะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ พระคุณเจ้าก็ กำลังจะเจริญพุทธมนต์กันนะครับก็จะถึงเวลาที่ จะได้ทำกิจกรรมอีกหลายๆอย่างต่อไปนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็พา เพื่อนๆนะครับ มาอยู่ที่บริเวณประลัมพิธีนะครับพี่น้องประชาชนสาธุชนก็มากันอย่างเนืองแน่นเลยสำหรับวันนี้นะครับมากันครับคั่งเลย เพราะว่าส่วนใหญ่จะมีความเคารพศรัทธานับถือที่วัดโพรงอากาศนี่เยอะนะครับ จริงๆแล้วบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของวัดโพรงอากาศนี่เยอะมากเลยนะครับเยอะมากเลยจริงๆนะครับ ผมอาจารย์นัทก็มักจะชอบมาไหว้พระชอบมาทำบุญชอบมาทำถวายสังฆทานที่นี่กันนะครับ เพราะว่าบริเวณและสถานที่ของวัดสะอาดและเรียบร้อยมีต้นไม้ร่มรื่นตรงไหนมองไปก็เป็นธรรมชาติทั้งหมดนะครับสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติต้นไม้สวยๆก็มาที่นี่นะครับ แล้วถ้าชอบทำบุญแบบสบายๆใจก็มาที่นี่นะครับ ชอบเดินเที่ยวแบบสะดวกสบายก็มาที่นี่บรรยากาศร่มเย็น บรรยากาศดีจริงๆที่นี่เพราะว่าเป็นกลางทุ่งนานะครับ
ค่ะ พระมหาเจดีย์ก็งดงามที่สุดสีเหลืองทองอร่าม
ครับ ก็ พระมหาเจดีย์โบสถ์นี้ก็โอ้โหใหญ่มหึมาเลยในภาคตะวันออกนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับในจังหวัดฉะเชิงเทรานี้ใหญ่ที่สุด แล้วก็สูงที่สุดนะครับ เราก็ มาเพื่อเป็นการตีแผ่ออกไปนะครับให้กับพี่น้องและเพื่อนๆสาธุชนที่ชอบดูชอบชมในช่อง YouTube ก็ติดตามชมกันอ่ะช่วงนี้เราจะหมดเวลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันอีกนะครับ
ค่ะทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ